ไปบ้านไปร้านชามไปเดี๋ยวแม่ไปถึง ก็แม่จะนั่งไปเรื่อยๆเนี่ยที่พ่อเขาทำแล้ว บอกให้เก็บเขาก็ไม่เก็บ เขาตัดตามคำสั่งของแม่ เนี่ยแล้วอะไรขึ้นมาตัวใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เดินไปกลับนี่สามร้อยเมตรได้ไหมครับเนี่ยสี่ร้อยเมตร
แม่มาจากทางหน้าบ้านนะไม่ใช่มาจากทางบ้าน นี่มันมันอะไรกัน มันที่คุมรถอะไร คุมรถเครื่องเลยอย่างสบายนะคะ
ครับ